บอกพิกัดแหล่งซื้อผ้าที่คนทำแบรนด์ต้องมาให้ได้ อยากได้ผ้าแบบไหนที่นี่มีครบ อาทิตย์นี้ติสมาหาผ้าไปทำชุดใหม่พอดีนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนมาเดินดูผ้าแหล่งที่ติสมาบ่อยที่สุดเลยคือห้าง China World พาหุรัดค่ะ มาถึงก็ขึ้นมาที่ชั้น สองถึงสาม ได้เลยนะคะ จะเป็นโซน Season Fabric Mall ค่ะ เขามีผ้าหลากหลายประเภทมาก ทั้งผ้าสีพื้น ผ้าพิมพ์ลาย ผ้าทอ คอตตอน ลินิน ยีนส์ แล้วก็อีกเยอะมากๆ จะตัดเสื้อ ตัดเดรส ตัดสูท ตัดกางเกง หรือชุดออกงานก็มีให้เลือกหมด ผ้ามีให้เลือกหลายราคาด้วยค่ะ คุมงบง่าย ลายผ้าแต่ละร้านก็จะมีหลายสไตล์มากๆค่ะ ทำชุดสไตล์ไหนมาที่นี่ก็คือมีผ้าถูกใจแน่นอน ถ้าใครมาดูผ้านะคะ แนะนำว่าให้ใช้เวลาที่นี่ หนึ่ง วันเต็มๆเลย เพราะว่าร้านเยอะมาก ติสเคยได้ผ้าทวีตกับแจ็คการ์ดสวยๆที่นี่ด้วยค่ะ อย่างชุดนี้ของร้านเราก็ได้ผ้าจากที่นี่นะ เดินทางจาก เอ็ม อาร์ ที สาม ยอดแค่ ห้า นาทีนะคะ หรือใครขับรถมาก็สามารถเข้ามาจอดที่ลิฟต์ของห้างได้ค่ะ ขับมาทางเส้นที่ผ่านหน้าเมกาพลาซ่านะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆ สังเกตง่ายๆ จะมีป้ายห้างสีแดงและพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่ค่ะ เวลาติมาซื้อผ้าก็ขึ้นมาจอดที่นี่ตลอด เพราะว่าเวลาเลือกผ้าแล้วให้พี่ที่ร้านยกไปให้ที่รถได้เลย สะดวกมากๆ ถ้าใครมองหาผ้าทำชุดอยู่แนะนำโซน Season Fabric Mall ที่ห้าง China World ชั้น สองถึงสาม เลยค่ะ